โอเค ก็มาต่อกันเลยกับ Resident Evil 4 Remake
Ashley.
Ashley
I'm right here.
ฉันอยู่นี่ Leon
I thought you were gonna die.
ฉันนึกว่าคุณจะตายซะแล้ว ไม่ตายหรอก พี่ไม่ตายหรอกน้อง
You did this.
เธอทำมันเหรอ
Yeah.
ใช่
Yeah, I did this.
ฉันทำสิ่งนี้
Can you stand?
คุณยืนไหวไหม เซเล็กน้อย
That a map?
นั่นแผนที่อะไร
Yeah, I found it.
ใช่ มัน คือ
I think it says we can get out if we go
ฉันคิดว่าเราสามารถออกไปทางนี้ได้
this Hey, we're a team, right?
เฮ้ย เราเป็นทีมที่ดีไหม
Keep this up, I'll be out of a job.
สิ่งนี้เหรอ ฉันคงต้องลาออกจากงานแล้วแหละ จบนี้ฉันคงต้องลาออกแล้วแหละ โดนไป เยอะ
So all of this, removing the parasites, this was Luis.
พาราไซต์มันออกจากรถแล้ว
Yeah, we're alive.
ใช่
Thanks to him.
เรารอด ต้องขอบคุณเขานะ ขอบคุณลูอิส ถ้าไม่ได้ลูอิส เรากับ ashley ก็คงไม่รอดครับ อันนี้อะไร อัมเบลล่าปะ ตาบริษัทอัมเบลล่า อันนี้ อ๋อ เป็นแท่งหินที่เราเคยเห็น
Someone had a field day looting the Umbrella Labs.
แลบอัมเบลล่าเลย ทดลองอะไรกันครับ โอเค มีอะไรให้เก็บอีกไหม อันนี้เป็นอีเมล
Not the most uncomfortable place I've slept before.
โอเค ไปดีกว่า มาที่ไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย อันนี้ขึ้นได้ว่ะ มา
Sorry.
ashley
Like I said, we're a team.
โอเค ยันบันไดลงมาเลยจ้า น้องสาว
You're getting good at that.
Right?
เธอทำได้ดีสิ แน่นอน ฉันทำได้ดีเหรอ อันนี้ไปไหน ไปไม่ได้ มีอะไรให้เก็บไหมเนี่ย ไม่มีเลยเนี่ย ไม่มีก็ไป
You sure you're okay?
Never been better.
นายโอเคไหม อ๋อ ไม่เคย
Good.
รู้สึกดีขนาดนี้มาก่อนเลย ฉันก็ด้วย มันดีจริงๆ ที่ไม่มีเชื้อแล้ว เฮ้ย มาที่ไหนแล้วเนี่ย เสียงว่ะ มี เสียง
Look at this place. That woman who helped us. You think she's all right?
ผู้หญิงคนนั้นช่วยพวกเราไว้
Oh, I'm sure she's fine. She's not the type to roll over that easy.
Sounds like you know her well.
ทำไมเสียงระทึกจังวะ จะได้บวกใช่ไหม ระทึกอย่างนี้ อันนี้ตันว่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไร เอาไอ้แมลงแล้ว ไอ้แมลงแล้ว เฮ้ย พรางตัวหรือเปล่า พรางตัวหรือเปล่าอย่างนี้ มีอีกไหม ดินปืน มาเร็วน้องขึ้นมาน้อง อย่าช้าสิ หรือจะให้พี่อุ้ม หืม เฮ้ย เฮ้ย ไม่ต้องมาเนียน เห็นนะเว้ย เห็นนะเฟ้ย เห็นนะเฟ้ย โอ้ย ตัวอะไรเนี่ย นี่ ตัวอะไรเนี่ย ไม่ต้องมาเนียนครับ เฮ้ย เสียง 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 อุ้ย เข้าหลัง เข้าหลังว่ะ เออ เดี๋ยว ขอไปเก็บของก่อน โอเค เฮ้ย พ่อค้า หวัดดีพ่อค้า อ้าว ไปไหนแล้ว อ๋อ อยู่ข้างใน อยู่ข้างใน
Oh, break's over, I suppose.
โอ้ ได้เจอกันแล้วนะพ่อค้า และคงจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่ได้เจอกัน
Welcome. Got a selection of good things on sale, stranger.
มา 20,000 อัพอะไรได้บ้าง อ่ะซ่อมอะไร
Give that the care it deserves,
ซ่อมอะไรได้ ซ่อมไปให้หมดครับ
Good as new.
เอาอะไรดีวะ แรงๆ damage เต็มหมดแล้ววะ อ่ะ ซื้อ อ้าว เต็มอีก
Where you gonna put this?
ผสมครับโอ้โหกระเป๋า
Your pocket?
ไม่ได้จัดเลย <laughs> บวกยาวๆครับ เฮ้ย จะหยิบยาเหลือง แหม่ อ่ะ
Stocking up while you can.
ซื้อได้ไหมเนี่ยน่าจะ เต็มว่ะ
Wise choice. Might want to take care of any leftover errands before going this way.
เดี๋ยว คราฟก่อนนี่คราฟก่อน
Be ashamed to live the rest of your life wondering, what if, am I right?
คราฟก่อน ปืนกลไป แรงหน่อย ปืนพกด้วย ลูกซองด้วยฮะ ลูกซองอีก โอเค โอ้โหยาโคตรฟู
Welcome. What can I interest you in?
อันนี้ขายได้
Not bad.
ขายไป
Well, well. I can certainly do something with this. I don't always have this in stock, stranger.
ซื้อไป 15,000ซื้ออะไรดีเนี่ย อันนี้ซื้อไป เผื่อได้ครับ
Well then, happy cooking.
กระสุนแมกนัม ไม่มีแล้วจ้า ฟูแล้วนี่ไม่ลืมครับมีดว่ะ
Knife needs care every once in a while.
ตังค์ไม่พอแล้ว อ่ะเอาเป็นความทนทานแล้วกัน
We're starting to get an idea of your tastes.
โอเคหมดแล้ว
Come back any time.
เรากลับมาอีกนะ คงไม่ได้เจอกันแล้วล่ะพ่อค้าเอ้ย คงต้องบอกลากันแล้ว
Spread out.
อยู่นี่น้องแอด ลี่
Hang on.
เดี๋ยวถอยมาหน่อย บอกลาพ่อค้าก่อน เอาอะไรบอกลาดีไป น้อยนา โอ้ยประตูปิดอีก ปิดทำไมเนี่ยจะบอกลาพ่อค้าเนี่ย อุ้ยไม่เป็นไรอะไรวะ เฉยพ่อค้าเฉยเลย โอเคโชคดีพ่อค้าไปละ มีอะไรให้เก็บอีกไหม
Leon, look!
Leon ดู นั่น
Is that...
ดูอะไร เฮ้ย Ada ว่ะ Ada ถูกจับ
Ada.
Ada หวานใจ
He thinks he's gonna lure me out.
ฉันจะไปช่วยเธอ
Stay here.
อยู่ที่ นี่นะ
I won't be long.
Okay.
อย่าไปไหนไกลอยู่ที่นี่เดี๋ยวพี่กลับมา พี่ไปช่วยหวานใจชุดแดงก่อน
Ada!
Ada ยิงช่วย โอ้ยหล่นใส่พื้นด้วยเจ็บไหมเนี่ย พื้นเหล็กด้วยเฮ้ยหลังหลังหลัง Leon หลัง อุ้ยแมงไอ้แมลง อุ้ยมาแล้วเว้ยแซนเลอร์อุ้ยโดน มันบีบคอ Ada มาช่วย โอเค เฮ้ย ร่วมสู้ด้วยกันด้วยว่ะ ต้นฉบับไม่มีเนี่ยแบบนี้
You
อันนี้มีป่ะ
are renegade!
แหมสู้ร่วมกัน Leon Ada
You have forsaken holy body, the
โอ้ยมันกลายร่างว่ะมันกลายร่างว่ะ
to become one with us.
เอายังไงดีเรามันเปลี่ยนร่างแล้ว เอ้ย ร่างสุดท้ายแล้วสินะ โอเค มายังไงว่ามา เก็บก่อนครับเก็บก่อนเก็บก่อนอะไรเนี่ยของอะไรเก็บเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวกระโดดลงได้เลยนะ เฮ้ยอุ้ยมาไวจังวะ ยิงถังยิงถังยิงถัง เฮ้ยอะไรอะจิ้มได้ไหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ยอุ้ยหลบไม่ทัน ยาครับยาก่อนเลยครับหลบไม่ทันว่ะหลบไม่ทัน ยิงตุ่มยิงตุ่มยิงตุ่ม อุ้ยท่าอะไรเนี่ย เฮ้ยยิงไม่ทันอีกแล้วมันไวยังวะ โดนไหมตรงนี้โดนไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย เอาไงดีระเบิดดิระเบิด ไปบักเขียบไป เฉยเฉยเลยว่ะ อุ้ยหมอบ หมอบไม่ได้เลยหมอบไม่ทันด้วย ยิงยิงยิงตุ่มก่อนยิงตุ่ม ลูกซองนี่เออนี่โดน เฮ้ยหลบได้โอเค แตกแตกแล้วไง จิ้มได้ไหม เฮ้ยจิ้มได้ว่ะจิ้มได้จิ้มตาเข้าตากรรมการเออ ไปไหนต่อเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรเป็นไร มันเป็นไรเอ้ยไม่โดนโอ้ยไม่โดน ปืนกลบ้างดิปืนกลบ้าง เฮ้ย อุ้ยขึ้นมาขึ้นมาลูกซองลูกซองลูกซองดิครับเปลี่ยนเป็นลูกซองโอ้เปลี่ยนไม่ทันว่ะ เออโดนโดนโดน แตกขาแตก เดี๋ยวมีแม็กนัมนี่หว่าทำไมเราไม่ใช้วะลืม ซ้ำ แล้วก็จิ้ม ไป ทางไหนต่อเนี่ย วนมาที่เดิมใช่ไหม เฮ้ยไปไหนละ โอ้โหไปไกลเลยไหลเฟิร์นแล้วแหละ โอ้ยอะไรวะนั่น อุ้ยมันเรียกกำลังเสริมว่ะ ครับเฟดมาก่อนดิ เติมก่อนเติมก่อนเติมก่อน อะไรวะเนี่ย มันทำอะไรอ่ะ โดนอยู่ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว แมงมาแล้ว มาไป เอาไปไหนแล้ว เอามาตอนไหนเนี่ย เฮ้ย อุ้ยหลบไม่ทัน อุ้ยถอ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 ยลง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 ก่อนลงก่อน เฮ้ยอันนี้กดได้ปะ มีอะไร กดแล้วได้อะไร เฮ้ยถังโดน เอากระสุนหมดอีกแล้ว ระเบิดระเบิดระเบิด เฮ้ย โอเคยิงได้ โอ้ยยาเพียบเอ้ยมาเถอะยาเพียบกลัวที่ไหน มาเถอะครับ ยาเยอะครับยาเยอะ โดดไปไหนวะ โดดหนีทำไมครับพี่ มันโดดไปไหนวะ อุ้ยทางขาดว่ะทางขาด อันนี้กดทำไมเนี่ย กดไว้ข้ามไปอีกทางใช่ไหม กลัวหล่นว่ะกลัวหล่นว่ะไม่ไปดีกว่าเปลี่ยนใจแล้ว วิ่งไปกลัวหล่นอ่ะ อู้แต่มันก็ข้ามไปทางอีกทางไม่ได้ว่ะถ้าไม่เหยียบ ไปทำไมไปทางนี้ข้ามไปอีกทางไม่ได้ ไป อ้าวไม่เป็นไร แม็กนัมมาเล่นหน่อยดิ นี่ โดนโดนโดนมาเถอะครับยาเยอะครับยาเยอะ มาเถอะ เอ้ยโดนอีกแล้ว ยิงจุดอ่อนยิงจุดอ่อน ไม่โดนว่ะ กดใหม่ดิกดใหม่ดิ เอ๊ะไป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 รีบไปรีบไป โอเค อันนี้ขึ้นได้ไหม โอเคขึ้นได้ขึ้นได้ เล็งยากว่ะเล็งยากเฮ้ยมีถังมีถังมีถัง ไม่โดนพี่ยิงอะไรของพี่ผมอยู่นี่ นี่โดนนี่ เออมามามา อุ๊ยโดนไหมวะโดนอยู่โดนอยู่แมกนัมแมกนัมแมกนัม เออ ยังไงตายไหม อ้าวตายแล้วเหรอ หรือยังไง เฮ้ย ใช่เหรอ ตายง่ายงี้เลยเหรออุ้ย ไม่น่าไปพูดเลย <laughs> ปลิวเลยครับ โอ้โห ตายพันอีกแล้ว
I'm getting sick of your shit.
ใหญ่กว่าเดิมอีก โอเคยังไงให้ทำอะไรครับ อ้าวจะสู้ยังไง อ๋อจุดอ่อนใช่ไหมน่ะ ต้องไรเฟิลแล้วแหละอย่างนี้
Finally, a look that suits you, Sadler. A monster in and out.
เฮ้ยหลบ
Still,
ได้โอเคมีให้กดด้วย
I need to cut this date short. It's not me. It's you.
เฮ้ยหลบได้โอเค เฮ้ยเรามีแมกนัมนี่ว่ะ ลืมใช้ตลอด อุ้ยนี่หลบไม่ได้ว่ะ เอ้ยโอเค เฮ้ยมาแล้วบองข้าวหลาม rocket launcher เอานี่ไปสิ อยู่ไหนอยู่ข้างหลัง โอเค ตายซะเถอะมึงลาดบอสนี่ achievement ปลดล็อกด้วยโอเค Leon วิ่งไปทำไรโอ้โหกระโดดได้สูงมาก นี่ ดึงคาถามึงเหรอ
I'll give you a whole new
เอาไปนี่เข้าตากรรมการตุ๊ยจะพูดอะไรนะ <laughs> ลิ้นพันกันหมดแล้วเข้าตากรรมการ ตายไหมตายไหม อุ้ยโดนปัดอีก โอ้โห หนักเลยพระเอกเรา เฮ้ยเซรั่ม ตายไหม โอเคแท่งยา อ้าว Ada เอาไปว่ะ
Ada,
Ada
what the hell are you doing?
เธอจะทำอะไร
Nothing personal, Leon. Luis and I had an arrangement. Don't worry, I'll take good care of it.
โทษ ทีนะ ดูแลตัวเองดีๆล่ะ Ada เอาเชื้อไปว่ะ
Ride's here. You coming?
อาจจะมาด้วยไหม ไม่ได้
I think we both know this is where we go our separate ways.
เธอก็รู้นี่ว่าสิ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเธอเอาเชื้อไป
I see.
ฉันรู้แต่ฉันก็ยังเอาไป หุ่นดีจริงๆ Ada
Better get a move on.
ให้อะไรมา โอเคกุญแจหมี
Cute.
น่ารักจริงๆแล้วเธอก็ไป
Until next time, Leon.
เราเจอกันใหม่นะ Leon ได้เดี๋ยวเจอกัน
Leon!
Leon ashley พี่มาแล้ว
Where's she going?
เธอไปแล้วเหรอ
Who knows?
I don't understand.
อ่ะไปแล้วแหละ
Why would she just...
อ๋อระเบิด
Better move. Island's gonna blow.
โอเคเราต้องรีบไปแล้ว
It's gonna what?
Yeah.
เราก็ต้องรีบไปแล้วไม่งั้นเกาะระเบิด โอเคมีเวลาจำกัดว่ะ ข้างหน้าจะเจออะไรไหมเนี่ย พอแล้วนะ
Okay, let's get out of here.
ขี้เกียจสู้แล้ว
Yeah.
ขอพี่เดินสะดวกเถอะ ไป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 
Now we can go home.
เดี๋ยวจะได้กลับบ้าน แล้ว
We're not out of here yet.
ยังไม่ใช่ตอนนี้ โอ้ยพังพังพังแล้วพังแล้ว เอ้ย กระโดด เออ ashley มาโอ้โหทันพอดี
Thank you.
ขอบใจ เฮ้ยโอ้โหมันยังจะมาดักอีกมันยังจะมาดักอีก เออ ทางไหนเนี่ย
They're not attacking me. What's going on?
They're nothing now their master's gone.
ไปโอ้ยมีแต่งอกเลยว่ะมีแต่งอกเลย
It's over.
เร็ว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  โอเคไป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  เหมือนมันจะงอกกันอะต้องรีบไปละ
All right.
โอเคเจอ เรือแล้วแวะยิงหน่อยดิแวะยิงก่อนนี่ส่งท้ายไป
Not bad, Ada. You like thrill rides?
ไปขับเรือกันดีกว่า
You're gonna love this!
โอ้ยได้บังคับเองด้วยป่ะ โอ้ยเดี๋ยว เบาๆสิมองไม่เห็นทางว่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยชนแล้วชนแล้ว เบาๆเบาๆ จับไว้เออ อุ้ยชนชนชน โอ้ยมองยากเนี่ยมองยากเนี่ย โอ้โห เอ้ยเกือบโดน โอเค โอ้โห สู่ความเมืองว้าง อันไม่ไกลเท่าไหร่ เฮ้ย อย่าล้มทับอย่าล้มทับ รอดมาขนาดนี้แล้วเราจะมาตายตรงนี้ไม่ได้ เอออะไรเนี่ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น เอ้ยชนชนชน จะถึงแล้วจะถึงแล้ว เอ้ยโอเคทัน ไม่ตายครับโอเค โอ้ รอด
You alright?
เธอโอเคไหม
I'm not sure that was insane.
ฉันไม่แน่ใจนะ โอเคระเบิด เกาะระเบิด โอเค รอด ภารกิจเราสำเร็จ ช่วย ashley ไว้ได้ โอ้โห พระอาทิตย์กำลังตกดิน
Mission accomplished, right?
ภารกิจสำเร็จแล้วสินะ
Mission accomplished. When you're home safe.
ภารกิจจะสำเร็จก็ต่อเมื่อพาเธอกลับไปยังบ้านได้ อย่างปลอดภัย
Thank you for saving me.
ขอบคุณนะที่ช่วยฉัน
Don't mention it.
ไม่เป็นไรน้อง พี่เต็มใจช่วยน้องอยู่แล้ว
You know, I could put in a word with my dad. Have you assigned to my detail, if you're interested.
You don't need me. You proved you could handle yourself.
เธอไม่ต้องการฉันหรอก เธอช่วยเหลือตัวเองได้
Even if you could use a lesson in knife safety. Come on.
เอาเร็ว
Let's go home.
กลับบ้านกันเถอะ โอเค กลับบ้านไปได้อย่างปลอดภัย ใต้แสง ตะวันตกดิน
Condor 1? Roost to Condor 1, do you read me?
เอาใ ครติดต่อมา
Come in.
ได้ยินไหม
I said come in. Is this thing even on?
ได้ยินฉันไหม
Leon!
อ๋อ น่าจะไฮนิ แกนใช่ไหม
Leon, are you and Ashley all right?
Leon แอสลี่ปลอดภัยไหม
Where are you? Come on!
นายอยู่ที่ไหนเนี่ย บ้าเอ้ย ไม่ ติดต่อมาได้ตอนจบนะไฮนิแกนเนี่ย จบไหม Resident Evil 4 โอเค ก็น่าจะเล่นจบแล้วแหละกับเกม Resident Evil 4 นี่ก็เป็นเกมแรกนะที่ผมลองเล่นแบบเกมเนื้อเรื่องเนาะ ก่อนหน้านี้ก็เล่นแต่อาร์คก็ อยากมาลองเปลี่ยนบรรยากาศเล่นอะไรใหม่ๆบ้าง ก็มันเป็นเกมที่ค่อนข้างเข้าถึงยากหน่อยนะ คนดูก็เลยอาจจะน้อยๆหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร ผมอยากจะเล่น โอเค ก็ขอบคุณนะครับ คนที่เข้ามาดู ใครก็ตามแต่ที่หลงเข้ามาดูก็ขอบคุณมากที่คุณดู ถ้าคุณดูจนจบได้ก็ ผมจะยิ่งขอบคุณเลย โอเค โปรเจกต์เกมนี้ก็น่าจะจบไว้เท่านี้แหละสำหรับเนื้อเรื่อง โอเค ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูกัน แล้วพบกันใหม่ใน เกมหน้า part หน้า หรืออะไรก็ตามแต่ เย่ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เฮ้ย มี cutscene ว่ะ end credit ใช่ไหม น่าจะ Ada นะ ถือเชื้ออยู่ โอเค เก็บไป
Patch me through.
เยี่ยมให้กันด้วย
I've obtained the amber.
Excellent.
Excella Excellent ไม่ใช่
Just one question.
Excella
What are you planning to do with this?
I do not pay you to ask questions. All you need to know
คือต้อง รู้
is a new dawn is breaking. 100 will give their lives so that just one may live.
Just one may live.
I am expediting that change.
เฮ้ย นี่เวสเกอร์นี่หว่า
So,
มีเวสเกอร์ ด้วยวะ
we're talking millions of casualties.
ตัวร้ายหลักของเกมนี้เลย
Billions.
เป็นเรื่อง
How ambitious. We're changing course now.
อ้าว บินกลับไปเหรอ อ๋อ Leon ใช่ไหมนะ น่าจะ Leon แล้วเธอจะบินไปไหน เปลี่ยนเป้าหมายเหรอ อันนี้ก็ไม่รู้ เพราะแปลไม่ออก โอเค คงจบจริงๆแล้วแหละ อ๋อมีกี่ end credit เนี่ยฮันนี่แกน โอ้ถอดแว่นแล้ว เหนื่อยเลยคอยสั่งการเรา คอยให้ข้อมูลเรา โอเคจบ
Good work.
เซฟไป16ได้ B อ่ะก็ไม่แย่อะไร ก็นี่ครั้งแรกนะ <laughs> เล่นแบบครั้งแรกเลย ไม่ได้เล่นมาก่อนด้วย อ่ะก็ตามนี้แหละ โอเค จบไปแล้วนะครับ ลาก่อน